ชายมาวาดไหม
สวัสดีครับวันนี้วัน
ดูดิ
พุธ
มันนอนอยู่ก็แอบไป
ที่สามตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ถ่ายมัน
เรายังอยู่ค่ายรุ่นที่หนึ่งวันนี้วันที่สามนะครับ
นี่ดูดิกระเป๋า
มากันสี่สาว เขียวเลย อ้าวครูกันไม่ใช่สาวหรือไงมันไม่มันไม่ให้นับครูกันอีก
หมดละลูกแมวครู ทำงานต่อได้ทุกคน
นะครับมากันแต่เช้าเลย
งานต่อได้เราดูลูกแมว
อ่าหนุ่มๆมากันแล้วครับหนุ่มโฟร์มาหนุ่มเคนมาแล้วก็หนุ่มทีเจมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมพิเศษนะครับ สำหรับเขียนสีน้ำของสองสาวนะครับ ว่าสีน้ำนี้ต้องใช้ สมาธิมากๆนะครับก็ไม่ไม่ควรจะคุยหรือรบกวนกันนะครับ ว่ามันค่อนข้าง
ไอ้แบบมานี่ดีกว่า
ละเอียดนะครับใช้เวลา นี่น้องแจแปนเอ้ยน้องจีนกำลัง ล่างอยู่นะครับ พี่บุญนัทก็เริ่มลงสีแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา
รู้แล้วไออยากใช้กิ่งไม้ใช่ไหมล่ะ โอ้ย ต่อไปอ่ะ อ๋อถ้าจะ
ทำคนยังไงต่อคะ
เฮ้ย
สร้างบ้าน
นี่สีน้ำรุ่นจิ๋วนะครับ น้องจีน ตั้งใจมากครับ นี่น้องโบนัสนะครับ
เริ่มคุย
ช้าๆมีสมาธิ
See all those days back alive. How can I? Something down deep in your heart, more than your words, it's more than my way. Do all these break of having someone just like you. Isn't it true that I'm losing you?
เนี่ยวันนี้นะครับ ทีเจเนี่ย ค่อยๆคิดตั้งใจทำงาน นะครับโอ้นี่เด็กเรียบร้อยมากเงียบๆนี่พี่เคนของเรานะครับ เนี่ยพี่โม่ นี่น้องอัพนะครับ ก็มีสมาธิดีมาก นี่คุณพอดีครับ เหนื่อยก็พักได้ แต่เขาก็ทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับลูก ตั้งใจมาก ส่วนนี้ปลาเก๋าครับ
มันมีแต่สีเขียวหมดเลยอ่ะ
เพราะอันนี้เป็น
ก็ทำไปก็คิดไปนะครับ
อ้าวเราต้องลงสีอื่นด้วยลูกไม่ใช่มีแต่สี
คนนี้คนสวยของครูแหลมเนี่ย
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าจะวาดอะไรนะ
ตั้งแต่วันจันทร์ อันนี้วันพุธก็ทำงานดีมากตั้งใจมาก
วาดกบไม่เห็นมีเลยไหนบอกเสร็จแล้ว คิดไม่ออกอะไร
ก็คนสวยอ่ะ
ตัวใหญ่
เขินนิดหน่อย
อ่าวาดวาดตรงนั้นนะบอกนะตรงนั้นที่ตัวเองบอกจะวาดอ่ะเอาเร็ว
อ่ะโฟร์
อันนี้ในบ้านใช่ไหมอ่ะ
นี่ไอซ์ครับ
อันนี้นอกบ้านส่วนข้างในในบ้านเงี้ยเหรอ ไม้
นี่ น้องอัพนะครับ คนสวยกำลังเลือกภาพอยู่
โอเคล้างรถ
เอ่อ เลือกสีอยู่นะครับ พอได้สีปุ๊บก็มีสมาธิหยิบสีตั้งใจ เห็นไหมครับ คุณพ่อคุณแม่ เด็กๆก็ตั้งใจทำงาน
อาจจะมีอยู่ข้างในบนบ้านเนี้ยหน้าต่างบานนี้
นี่
หาที่ให้มันอยู่สิ
เล็กสุดของรุ่นเราคุณน้องพอดี
เออให้มันมีที่อยู่หน่อย
น้องพอดีค่ะยังไม่ใช่หรอ
เอ๊ะ
น้องพอดีค่ะยัง
เอาเฟรมลงสีอื่นบ้างนอกจากสีเขียวเนี่ย
นะครับ เป็นวันพุธที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราใส่เสื้อสีเขียว
เขียว
นะครับ คุณแหลมจะเล่านิทานสนุกมากนะครับ นิทานสอนใจด้วยเรื่องอีกา กับนกพิราบ นะครับ
ฟังแล้ว
นกพิราบ ก็จะมีสีขาวๆนะ นกพิราบขาวไงนะครับ ก็เป็น
อุ้ยกาดำ
ชัยชนะ เป็น เป็นสีแห่งชัยชนะแล้วก็อิสรภาพ ส่วนอีกาก็จะเป็นสีดำทั้งตัว อีกาเป็นสัญลักษณ์ของความขี้ขโมย นะครับ เพราะ เพราะอีกาเนี่ย เกิดมามักไม่ยอมไปหาอาหารเองนะครับ จะรอเศษอาหารหรือรอขโมยแย่งอาหารจากคนอื่นนะครับ อย่างเช่นใครเคยไปเขาดินนะครับ ลูกที่เขาดินเนี่ยนะครับ เวลา มีขนมหรือว่าอีกาโฉบมาแย่งจากมือเลยอย่างเงี้ยบ่อยมากที่เขาดิน
แล้ว แล้วผมไม่ให้อีกาแย่งได้
นะครับ
ผมลง
อ่ะ
พอเฟิร์สบอกกามารีบเอาเก็บ
ไป
มีผู้พูด
ไว้ก่อน
ต้องมีผู้ฟังไม่ต้องแย่งคุณแหลมเล่านะครับ ฟังเฉยๆมีสมาธิตาทำ
งาน
เอ่อตาอยู่ที่งานหูฟังนะครับ ได้ยินคุณแหลมเสียงดังได้ยินนะครับ น้องจีนได้ยินวันนั้นได้ยินนะครับ ในป่าแห่งหนึ่ง มีฝูงนกพิราบสีขาวแสนสวย แต่ฝูงนกพิราบนี้ ช่างทำมาหากินไปหาผลไม้เล็กๆหวานๆฉ่ำๆก็เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็หาอาหารมาให้ฝูงเขากินต่างคนต่างมีเวรกันเพื่อไปหาอาหารกันอย่าง ไม่ห่างจากฝูงนกพิราบสีขาวนั้นก็จะมี ฝูงอีกาอยู่นะครับแต่ไม่เยอะ มีน้อยกว่าฝูงนกพิราบนะครับ ฝูงอีกาเนี่ยก็คอยเฝ้า ดูพวกสัตว์ต่างๆกินอาหารเหลือเศษเหลือหรือกำลังกินอาหารอยู่ก็อาศัยช่วงจังหวะเผลอพอเผลอเมื่อไหร่ปุ๊บไปโฉบ เอามากินทันที นะครับ แต่อาหารที่อร่อยที่สุด น่าอร่อยที่สุด ก็น่าจะเป็นอาหารของเจ้าฝูงนกพิราบขาวนี่เองอีกามองไป แล้วก็อิจฉาฝูงนกพิราบขาวนี้มากเลย แหมเจ้าเจ้านี่ช่างไปหาอาหารอร่อยอร่อย แบบนี้ได้ที่ไหนนะเนี่ยข้าอยากกินจริงๆตัวนึงก็พูดว่า นั่นสินั่นสิข้าอยากกินมากๆเลยทำยังไงดี เฮ้ย เราเป็นอีกาวิสัยของเราเนี่ยก็ต้องเก็บเศษอาหารกินอย่างนี้แหละไปไปไป ไปดูที่ว่าตรงนั้นมีเศษอาหารกินนะครับจ่าฝูงก็พูดนะครับมีอีกาตัวหนึ่ง มันเริ่มคิดแผน ว่าทำอย่างไรนะ ถ้าเราเป็นนกพิราบเราก็จะได้กินอาหารของฝูงนกพิราบที่ดีๆอร่อยทั้งนั้นนะครับ นะครับก็แกล้งแซงทำเป็นใกล้ๆขยับขยับตัวเข้าไป แต่ว่าตัวเองเนี่ยดำปิดปี เจ้า ฝูงนกพิราบก็รู้อยู่แล้วพอไปใกล้ปุ๊บก็ลุมจิกตีโอ้ยเจ็บมากเลยเอ้ยขี้งกไอ้เจ้านกพิราบขี้งกข้าไม่กินก็ได้เอ้ยก็รอเขาแลบลิ้นเลย นะแต่เปล่าหรอกจริงๆเนี่ยตัวเองอิจฉาอยากจะกินนะครับก็บินไป ก็บินไปเขาไปอยู่หมู่บ้านหนึ่งก็คิดถึงวิธีอันหนึ่งก็ได้ เห็นชาย ชายชราคนหนึ่งนะครับกำลังร่อนแป้งอยู่โอ้ยมันแป้งสีขาวนี่นา ข้าคิดอะไรออกแล้ว ข้าจะเป็นสีขาวเหมือนนกพิราบฮ่าฮ่าเดี๋ยวรอให้ชายแก่คนนั้นเผลอเมื่อไหร่นะเราจะเอาตัวเข้าไปคลุกแป้งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยปุ๊บพอชายชรา เผลอเข้าไปในบ้านเจ้าอีกาสีดำตัวนี้ก็เข้าไป คลุกที่แป้งในตัวเองเนี่ยขาวจั๊วเลยโอ้โหขาวโอ้โหหล่อเหมือนกันอยู่ว่าเราสีขาวอะไรเจ้าอีกาก็พูดขึ้นใช่ไหมครับ เดินไปบินไปไหนก็ทุกคนโอ้โหหล่อเหมือนกันบินอย่างสง่างามกว่าตัวเองอ่ะต่อไปนี้ เราก็คือนกพิราบสีขาวแล้วสิ <laughs> เห็นไหมไม่เห็นยากอะไรถ้าเราอยากจะกินอาหารก็มาคลุกแป้งสีขาวนี้ไม่เห็นจะเป็นไรเลยพอไปถึงปุ๊บก็ค่อยๆเดินกล้าๆกลัวๆนะ เจ้าฝูงนกพิราบขาวมองเห็นสีขาวๆก็คิดว่าเป็นพวกเดียวกันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับมีอาหารผลไม้รากไม้เยอะแยะเลยก็จิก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 อืมอร่อยมากเลยก็ไม่มีใครว่าไม่มีใครสนใจ ผ่านไปหลายชั่วโมงโอ้ยอิ่มจังเลย แม่อาหารนกพิราบขาวนี่มันช่างอร่อยจริงเจ้าอีกาปลอมตัวมาก็พูดขึ้น ข้าจะขอนอนงีบสักนิดนึงนะ ขณะที่นอนงีบอยู่นั้นเนี่ยอีกาขี้เกียจตกแล้วก็ชอบนอนหลับชอบปึ๊บ อิ่มมากเนาะนอนกิ่งต้นไม้ตรงกิ่งใต้ใต้กิ่งต้นไม้นี่มีหนองน้ำอยู่อีกิ่งอิ่ม หลับสับงก
ตกเลยในน้ำตุ้ม
ตกพึ่งลงในน้ำเกิดอะไรขึ้น
ไปไง
แป้งละลายเลยแต่มันไม่รู้ตัวนะ โอ้ยแม่เผลอหลับไปได้ แต่ก็สดชื่นอย่างเลยบิดขี้เกียจขึ้นจากน้ำนะ หิวอีกแล้วล่ะสิท้องแห้งแม่มีความสุขจริงๆเลยอยู่ในฝูงพิราบขาวก็เข้าไปในฝูงแต่ลืมตัว
แป้ง
เนาะแป้งละลายน้ำหมดแล้วไปปุ๊บจิกจิกกิน ตัวก็เริ่มสังเกตเอ้ย ไอ้นี่มันนกพิราบขี้ขโมยหรือเปล่าพวกเราไปบอกจ่าฝูงใช่แล้วเจ้ามาขแย่งอาหารข้ากินเนี่ยโอ้ยเพื่อนดูสิข้าสีขาวเหมือนเพื่อนไงล่ะก็ก็คือนกพิราบนี่แหละขาวที่ไหนแล้วเจ้าดำปิดปีมันอีกามองดูตัวเองซะก่อนสิมองก็มองดู ว้าย ดำได้ไงเนี่ยทุกสายตกน้ำเมื่อกี้แน่เลยใช่ไหมครับโอ้พูดไม่ทันเลยโดนอีกาสีขาวทั้งฝูง เจ็บมากโอ้ยเจ็บจังเลย
ตกน้ำ
ขณะที่มันปลอมตัวอยู่นั้นเนี่ยพวกฝูงเพื่อนอีกาก็มองดูการกระทำที่ตลาดก็ต่างก็หัวเราะเยาะว่าเฮ้ยเจ้านี่มันช่างโง่จริงเป็นอีกาก็ดีอยู่แล้วมัวเป็นง่ายเจ็บตัวเปล่าๆก็บินมาไอ้อีกาไอ้อีกาที่ปลอมตัวมันก็บินมาที่ฝูงนะครับ โอ้เก๋อเจ็บเหลือเกินข้าขออยู่ฝูงเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้จ่าฝูงดุเจ้าเนี่ยไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักกำพืชตัวเอง เห็นไหมจะไปลอกเลียนแบบมนุษย์ทำไม ผมสีดำๆอยู่ดีๆก็ไปทำผมให้เป็นสีทองสีแดงนู่นเหมือนฝรั่งมังค่าเขาเนี่ย และตัวก็เป็นคนไทยผิวเหลืองอย่างนี้มันจะไปเหมือนกันได้ยังไงล่ะ เจ้านี่ช่างหน้าละอายจริงไปไปให้พ้นข้าไม่ให้เข้ากลุ่มครับการนอกจากเจ็บตัวแล้วนะครับยังไม่ได้เข้าฝูงอีกแถมอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย นิทานเรื่องนี้ก็จบลงนะครับ เหมือนเมื่อวานเลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องรู้จักพอใจในตัว ตัวเอง นะงานศิลปะของเราเราทำเองเราสวยครับไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใครของเราถ้าบอกไปลอกเลียนคนอื่นก็เป็นคนอื่นสิ ถูกไหมอืมไม่ใช่งานของเราจะไปเล่าเอ้ยแต่พอคุณพ่อคุณแม่เห็นในรูปที่คุณครูส่งมาให้ เอ๊ะทำไมงานหนูถึงไม่เหมือนเพื่อนคนนี้อ่ะ อายเลยใช่ไหมครับพอไปลอกเพื่อนมาเสร็จแล้วก็เริ่มโกหกไม่ใช่นะครับผมทำก่อนไม่ใช่นะคะหนูทำก่อนน่าละอายมากเลย นอกจากลอกเพื่อนแล้วยังเริ่มโกหกนะครับเราทำสิ่งของของเราเราภูมิใจของเรานะครับเรามีผมสีดำ เราเป็นคนเอเชียเป็นคนไทยก็คงผมสีดำไม่ต้องไปทำสีผมนะครับลูก นะครับสนุกไหมนิทานเรื่องนี้ นะสนุกคุณครูเล่านิทานจบแล้วทุกครั้งเด็กๆต้องขอบคุณด้วยครับนิทานจบแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพรุ่งนี้มีนิทานเล่าให้ฟัง ข่าวดีวันนี้คุณจะทำบะหมี่ เกี๊ยวกุ้ง อ่า
เขาชอบกินเกี๊ยว
นะแต่ว่าจะเป็นแบบสูตรแบบราดหน้า แต่ว่าเกี๊ยวกุ้งเนี่ยมาไกลมากมาจากเมืองจีนเลย
เกี๊ยวกุ้ง